สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ารอบโลกกับผมกรณ์ครับ
และน้ำค่ะ ปีใหม่ผ่านไปแล้ว แต่ควันหลงเรื่องราวระดับโลกยังคงร้อนแรงอยู่เลยนะคะพี่กรณ์โดยเฉพาะจากประเทศที่เรามักจะจับตามองเป็นพิเศษ อย่างเกาหลีเหนือค่ะ
ใช่ครับน้ำ ปกติถ้าพูดถึงคิม จองอุนในช่วงปีใหม่ เราจะนึกถึงอะไรครับ ภาพการซ้อมรบ การขู่เรื่องขีปนาวุธ หรือคำประกาศกร้าวต่อศัตรู
แน่นอนค่ะ ภาพจำคือความดุดันขึงขัง แต่ได้ยินมาว่าปีนี้ผิดคาดมากๆ ใช่ไหมคะพี่กรณ์
ผิดคาดแบบหนังคนละม้วนเลยครับ เพราะสุนทรพจน์ปีใหม่ครั้งนี้ของท่านผู้นำคิม มาในธีมสุดซึ้ง และที่สำคัญมีแขกรับเชิญพิเศษที่แย่งซีนสุดๆ อยู่ข้างกายด้วย
นั่นก็คือลูกสาวของเขานั่นเอง
ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ภายใต้ความซึ้งและภาพครอบครัวที่ดูอบอุ่นนี้ เกาหลีเหนือกำลังส่งสัญญาณอะไรบอกชาวโลกกันแน่เริ่มกันที่บรรยากาศงานก่อนครับ
우리 군대 장 령 군관 병 사들에게 축하의 인 사를 보내며
งานเฉลิมฉลองปีใหม่ที่สนามกีฬามือหนึ่งของเปียงยาง
멀 리 이 역에서 조국을 그리는 뜨거운 마음을 안 고
ปีนี้คิม จองอุนกล่าวสุนทรพจน์ที่สื่อต่างชาติหลายสำนักใช้คำว่า
새해 를 맞 이하고 있을 해외 작전부대 장병들에게
emotional หรือเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก
전투적 경의 를
เนื้อหาเขาพูดว่ายังไงบ้างคะพี่กรณ์มีร้องไห้ไหมคะ
드립니다.
กับเกือบครับ คือเขาขอบคุณประชาชนที่อดทนฝ่าฟันความยากลำบากมาด้วยกันตลอดปีที่ผ่านมา ยอมรับว่าปีที่แล้วเป็นปีที่หนักหนา
2025년에
และสัญญาว่าจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนดีขึ้น
조국을 더 높 은 힘 과 존 엄의 경지에 올려 세 웠으며
น้ำเสียงที่ใช้คือดูอ่อนโยนลงกว่าปีก่อนๆชัดเจน
우리 는
โห ฟังดูเหมือนพยายามจะซื้อใจประชาชนเลยนะคะ
2025년의 갈피갈 피 에
เพราะเราก็รู้ข่าวมาตลอดว่าเกาหลีเหนือประสบปัญหาขาดแคลนอาหารหนักมากค่ะ
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นแรก แต่ไฮไลท์จริง ๆ ที่ทั่วโลกแชร์กันว่อนเน็ต คือภาพที่เขาเดินควงแขนมากับลูกสาวประพอร์ต kim juae
คือดูภาพนี้สิคุณผู้ชม ถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้นำเผด็จการ นี่คือภาพพ่อลูกที่น่ารักมากเลยนะ มีการจับแก้ม มีการกระซิบกระซาบ แล้วชุดที่น้องใส่ก็ดูโตเป็นสาว สง่างามมากค่ะ
ครับ สื่อเกาหลีใต้ตั้งข้อสังเกตว่า การปรากฏตัวครั้งนี้มีความหมายแฝง kim juae ไม่ได้มาแค่ดูโชว์ แต่มาในฐานะสัญลักษณ์ของความมั่นคง และอนาคตของระบอบคิม
น้ำสงสัยมากเลยค่ะพี่กรณ์ การที่เขาพาลูกออกงานบ่อยขนาดนี้ แถมยังมีโมเมนต์จูบแก้ม กอดคอ โชว์ความผูกพันขนาดนี้ เขากำลังจะบอกว่า คนนี้แหละคือทายาทคนต่อไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นักวิเคราะห์แบ่งเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งแรกบอกว่าใช่ นี่คือการปูทาง หรือ grooming ให้คนเกาหลีเหนือชินกับภาพผู้นำหญิงในอนาคต สร้างบารมีตั้งแต่เด็ก แต่ฝั่งที่สองบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับน้ำ
ซอฟต์พาวเวอร์ยังไงคะ
คือการใช้ความน่ารักของลูกสาว และความเป็นพ่อของคิม จองอุน มาลดทอนภาพลักษณ์ความโหดร้ายของระบอบทำให้ประชาชนรู้สึกว่าท่านผู้นำก็เป็นมนุษย์ เป็นพ่อคนเหมือนกันนะ และเพื่อบอกว่า อาวุธนิวเคลียร์ที่มีมีไว้ปกป้องรอยยิ้มของเด็กๆ รุ่นต่อไปต่างหาก
อือหือ ลึกซึ้งและน่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คือใช้ความอ่อนโยนมาเคลือบความแข็งกร้าวทางการทหารไว้นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะในขณะที่ภาพดูซึ้งดูอบอุ่น แต่ในคำอวยพรปีใหม่ เขาก็ยังไม่ลืมที่จะพูดถึงการเสริมสร้างกำลังกองทัพให้เข้มแข็งที่สุดอยู่ดี
สรุปแล้วปีใหม่นี้ของเกาหลีเหนือ คือการเปิดเกมรุกด้วยความรักและความครอบครัวสินะคะ
ครับ เป็นยุทธวิธีกำปั้นเหล็กในถุงมือกำมะหยี่ครับ ดูนุ่มนวล แต่ข้างในยังแข็งแกร่งและอันตรายเหมือนเดิม ต้องจับตาดูกันยาวๆครับ ว่าน้องคิมจูแอจะมีบทบาททางการเมืองเพิ่มขึ้นอีกแค่ไหนในปีนี้
ใครที่ดูอยู่คิดเห็นยังไงกับภาพคุณพ่อคิม จองอุนในมุมมุ้งมิ้งแบบนี้ คิดว่าน้องจูแอจะได้ขึ้นเป็นผู้นำคนต่อไปจริงหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกับเราข้างล่างได้เลยนะคะ
และถ้าชอบเรื่องราววิเคราะห์สถานการณ์รอบโลกแบบย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องเรื่องเล่ารอบโลกไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้น้ำและพี่กรณ์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ